วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดในลังโฟมกันนะคะ ด้านบนนี้ก็คือเราเก็บไปแล้ว อันนี้เป็นด้านล่างนะคะ การเพาะในลังโฟมนี่ข้อดีก็คือความสะอาดนะคะ นี่ออกเพียบเลย ก็เป็นชั้นที่มีความสะอาด ทำให้เห็ดของเราปลอดเชื้อปลอดโรคนะคะ วิธีการเก็บเราก็เก็บดึงขั้วนะคะ ดึงพยายามดึงขั้วให้หมด อย่าให้มีขั้วเก่าค้างนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ก็คือเป็นการดึงนะคะ ดึงออกให้หมด เพราะว่าบางดอกอาจจะโตทันกันบ้างไม่ทันกันบ้างก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นเห็ด เห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ ของเขาก็อย่างหัวนี้นี่เต็มๆเลยค่ะ กอเดียวนะคะ พอหม้อเลย เห็ดนางฟ้าภูฐานนี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าของเขาอากาศดีเราเลี้ยงถูกต้องก็จะกอเดียวเต็มหม้อเลยค่ะ นี่นะคะ อย่างแตงโมปลูกไว้ในรังโฟมก็จะเก็บช่วงเช้า เพื่อที่จะให้เห็ดของเรา แล้วเราก็กลับมาทำความสะอาดนะคะ อะไรที่มันค้างอยู่ข้างในเราก็ออก เพื่อที่ฟักฟื้น ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ ก็จะทำให้ของเขาออกอีก ช่วงที่พักฟื้นเราก็พักไว้พยายามดูก้อนเห็ด อย่าให้มีเชื้อราดำนะคะ แต่จากการทดลองในการเลี้ยงรังโฟมก็จะ พื้นที่ของเขารอบๆก็สะอาด เพราะเราล้างรังโฟมตั้งแต่ทีแรกด้วยซันไลต์นะคะ เป็นการฆ่าเชื้อ ฉะนั้นก้อนเห็ดของเราก็จะไม่มีปัญหาด้าน ก้อนดำนะคะ ก็จะเป็นปกติแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม เพาะเห็ดกินเอง สะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ